เห็นวิวมุมกว้างของหมู่บ้านนะครับ
ซาวบาทซาวบาท
ไม้กินได้
อืมเปรี้ยวๆ
อ๋อมันสำปะหลัง
มันตั้งอ่ะ
ดอกเผือก
อันนี้โตเกีย
ต้มกินพริกถั่วเน่าครับ
จ้า
หมูดำเนาะ
หมูแดงครับ
ซื้อไปซื้อมาเต็มไม้เต็มมือ สวัสดียามเช้าที่ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายนะครับ ทักทายของเอี้ยงเจ้า
สวัสดีเจ้าเจอกันที่ดอยแม่สลองอีกแล้วนะเวทีชาวอาข่าเพิ่นเอาผักต่างๆมาขายเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนี่มุมไกลๆตรงนี้นะ
เช้านี้ก็ฝนตกปรอยๆเนาะเพิ่งหยุดนะครับ
ตอนแรกนึกว่าบยุทธนี่บรรยากาศประมาณนี้เลย
บรรยากาศนะครับโอ้โห
แบบบ้านๆนั่งขายกับพื้นเลยค่ะ
ได้ feel มากเลยนะ
ได้ feel มาก
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ขายแล้วก็พอตื่นมาปุ๊บ โอ้คึกคัก แล้วก็อากาศสดชื่นจริงวันนี้
ใช่ ค่ะนี่มุมนี้ก็จะเป็นยาวไปนู่นเลยนะไป
ไป ตลาดเช้าชนเผ่านะครับนี่ขายปีขายผัก
ปีโก้ยเนาะนอ
กูดูท่ามา
ดูธรรมา
ครับ
ฝนตกยังมาอยู่เนาะ
นึกว่าจะไม่มาแล้ว
มาอยู่
ครับ มาอยู่เนาะครับ
ขายผักอะไรบ้าง ปีกล้วยป่า
ครับ
พี่โกย
ปีโก้ยค่ะ
ครับ
โอ้จะหมดแล้วนี่
อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะอร่อยอ่ะ
ผักชีไปเรื่อย
เช้าได้บรรยากาศมากเลยอ่ะ
เดินทางเงี้ยเออ
เออเออ ไปใส่เนื้อ
เออ
ใช่
อ๋อจิ้มกับน้ำพริก
เออที่นั่งอะไรอ่ะ
อ
จิ้มเนื้อก็ได้
ืม
มีหน่อต้มเรียบร้อย
ครับ ครับต้มนะ
ถั่วดินก็มีนะจ๊ะใบบัวบกถั่วดินเท่านี้ถั่วดินเนาะค่ะเนาะนี่รากอะไรคะนี่
ครับ
นี่พักคอตอยค่ะ
ผักหอกคะ
พักคอตอย
ผักข้าวตอง
เออ
กินกับลาบ
จีนาพี่ค่ะ
กินกับน้ำพริกเป็นรากมันเนาะผักรากผักข้าวตอง
อ๋อผักข้าวตอง
นี่ต้มมาหรือยัง
โตแล้วค่ะ
ต้มแล้ว ถั่วอะไรคะนี่
เออถูกค่ะ
โอ้ ถั่วงามงามเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทอืมอร่อย
อืม
เอาอันนึง
อ่ะผมดูโอ้ดิคนคึกคักนะเนี่ยนู่น
อร่อย อร่อย หวานมาก คนมาแล้ว คนมาแล้วขอบคุณค่ะ
ครับ
ซาวบาทซาวบาทตาโฟนขายของ
อ่ะ ผมเริ่มมา
โอ้เนี่ยวัดทองสวยมาก อืมหัวไชเท้ากะคะ
แล้วก็
นี่
เมล็ดทานตะวันนี่
โอ้ งามขนาด
得吧，啊，
อืม
ครับ
เอาไปคั่วเนาะ
水，เออฮะสวยไหม
สวยนะ
อืม
เท่าไหร่นะแม่
<laughs>
นี่อันเท่าไหร่
แบบนี้สออาห้าสิบบาทเดียวแล้ว
อ๋อสองห้าสิบอันนี้ดอกอะไรคะ
ดอกไม้ไหมอร่อยไหมลูก
อ่ะกินได้กะ
อ๋อ
กินได้ค่ะ
ดอกไม้กินได้
อืม
เออ มาพี่เต๋เนี่ยจะอร่อย
ดอกไม้กินได้ กินกันนะพี่
เออกินนะ
โอ้มีผักต่างๆมากเลย
สออาห้าสิบเนี่ยเอาเนี่ย
สองห้าสิบอ่ะอยู่ในครัวนะกะ
เออ เออประมาณเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมะนาวเท่าไหร่คะ
สิบบาท
เอามะนาวออกอุดหนุนมะนาว
มะนาวสิบบาท
เออเออ
อันนี้ยังไม่เอา เอาไว้ติดรถไปเนาะไปที่เนาะมะนาว
อันนี้สอกกะ
เอากองเดียว
ก็เร็ว
จ้า
มะนาวกองสิบบาท
นี่สวยมากเลย มะขามป้อมเนี่ย
ได้มะนาวละ
มะนาวสวยๆเลยเนาะ
ขามป้อม
มะนาวอะไรมะเร็ดมะขามป้อม ขิง
ขิงค่ะ
ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวอาขาเนาะ
โอ้ดู
หัวลองกอง
ลองกองดอยหรือเปล่า
ลองกองขายเยอะ
ใช่ค่ะ
ไม่จะหวานขนาดนะ ตรงนี้คือข้างมากซื้อผลไม้ แล้วคนเอาเกลือมานะส่วนมากอ่ะเอากลวยมาซื้อของเห็นไหม
ครับ
โอ้ ให้บรรยากาศลองกองนี่ขายดีมาก
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยจะหมดแล้ว ถั่วถั่ว
เนี่ยฝนตกก็ยังมาขายกันอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่มีที่ท่าว่าจะหยุดนะแต่ว่าก็ ซาซามาแล้วนะครับ
พริกสวยๆเลยค่ะ
ครับ
ถั่วแดงก็มี
ไป
นี่สวยมากเลยต้นนั้นนี่ยังฮะ
อันนี้เม็ดอะไรมะเม่าเหรอ
เมา
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวๆ
ใช่ค่ะ
โอ้ ผลไม้บนดอย น่าจะเปรี้ยวมากขอชิมแม่นึงนะ
ค่ะชิมได้
กินต้องกินกับน้ำพริก
ใช่
นี่เปิดกันเราเอามาขาย
เกลือค่ะ
พริกเกลือ อืม
เปรี้ยว ตื่นเลยนะ
เม็ดมันกินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะ
มันกรอบๆนะเม็ดมันนะ สวยมากเลย ต้องตำน้ำพริก เออแซ่บเลยเนาะขอบคุณค่ะ
ครับ
อืมพริกกล้วยป่า มันอะไรนะคะ
มาสปาหลัง
มันสับปะหลัง
อร่อย
สวยเลยอ่ะ
เออสวยอร่อย
ครับ
นี่นี่นี่ดอกดอกบอน
ดอกบอล
เจ้า
อ่า
ดอกบอนอันนี้อะไรคะอ๋อนี่ไงเอานี่อันหนึ่ง
ปลาสุกแล้ว
ต้มเรียบร้อยเอา
กินได้เออ
กินกับน้ำตาลเนาะ
ตุนแล้ว
มันเลยนะ
มันสับปะหลัง
อ๋อมันสำปะหลัง
มันต่างอ่ะ
อ๋อก็คือมันตัวนี้แหละ
เออ
อ๋อ จะต้มแล้ว
เอาอันหนึ่งค่ะ
อันหนึ่งกี่บาทครับเนี่ย
สิบบาทฮะ
สิบบาทอ่ะ
อ๋อสิบบาทอิ่มเลยเนาะ
สิบบาทไม่แพงครับ
อันนี้มันสาคู
ค่า
สาคูรู้จักอยู่
ครับ <laughs>
สิบบาทสิบบาท
ก็เดี๋ยวเดินดูของเรื่อยๆจะ เติมพลังยามเช้านะครับ
อันนี้เอาถั่วถั่ว
เอง นี่ ซื้อ
สิบบาท
จะกินไม่หมด เจ้า โอ้ได้บรรยากาศมากเลย
ครับ
ของขายบ้านๆเลย
คือตื่นจากที่พักปุ๊บ ลงมาเจอตลาดเลยนะครับ
นี่จิ๋ว แก้วมังกรจิ๋ว
ครับ โอ้อันนี้เผือกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้หรือเปล่า
อันนี้เผือกหอมครับ
อ๋อ
แม่เจ้าอู้หัวใหญ่จังเลย
ครับ
เผือก
ครับเผือกหอมครับ
เผือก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 หอมนี่อันใหญ่ๆอ๋อดอกบุกหรือเปล่า
ดอกดอกเผือกครับเนี่ย
ไม่ใช่บุกบอล เผือก ว้า อ๋อ
อ้าว
ปกติมันจะคล้ายดอกบอลเนาะ
อันนี้เป็นดอกเผือกเหรอ
นั่น
อ๋อไม่ใช่ดอกบอล
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกัน
พูดผิดนะครับ
เหมือนกันเหมือนจริง
ดอก ดอกเผือก
ๆอ๋อแปลกแต่อันนั้นมันละก็มี
อ๋อ ครับ
ขายเสียดายไม่ได้ทำอาหารเนาะเข้าผักนักขนาดเลยอ่ะ
ครับ <laughs> มาดูก่อนนะ
ค่ะโอ้ ฟักหมุนยักษ์ มะกอกก็มีนะจ๊ะ รากอะไรคะนี่
อันเนี้ย
อ๋อโสม รากโสมเนาะต้มไก่เนาะ ผักเยอะมากเลยพี่
ครับ
มีทุกเช้านะตลาดนี่นะ
เนี่ยนะสมรส
ก็ฟื้นอุ่น
โอ้ข้าวฟืน
ข้าวฟื้นถั่วข้าวฟื้น ร้อนๆเลยก็จะกิน
ครับ
ว้า
เช้าแล้วนะครับ
หอมขนาด ซื้อไปกินหลังห้องเนาะเออ
ดูแบบ
ไปเดี๋ยวมาเอา
ครับ
เดี๋ยวมาเอากัน
เดินก่อนเดินก่อน
กินเนาะ
นี่น่าจะคนไตอ้อเนาะ
ไปอ่ะ
ครับ
มีแกงเขียวหวานนะ
แกงเขียวหวานอร่อยนะคะ
ข้าวแกงจีน
อันนี้คนไตเนาะ
คนไต้เนาะไม่ซุม
อ๋อไม่ซุ่มค่านะ <laughs> ไม่ซุ่มค่า
ไม่ซุมค่ะอันนี้แอปอย่างคะ
เอ๊ะปลานิ่มค่ะ
แอปปานิน
ครับ
อันนี้ข้าวกันจีนเนาะ
อ๋อจ้ะอันนี้เป็นไส้อั่วเนาะอันนี้
ข้าวแกงจีนหรือข้าวเงี้ยว
ไส้โอคนไต้โอ้น่ากินนะเนี่ย
เป็นหมูหมูทอดอ่า
ไส้อั่ว หมูทอด
หมูทอดใช่
หูหมู
หมูทอดสมุนไพร
หัวหมูทอด
อ๋อเป็นเป็นเนื้อหมูไม่มีเนาะ
อ๋อเป็นเนื้อไม่มีเนาะ
นี่อะไรนี่คะ
อันนี้เป็นน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกชุบน้ำพริกมีผักด้วย
อ๋อ
โอ
พริก้นะ
น่ากิน
มีกากหมู
เดี๋ยวดูก่อนครับยินดีนำนำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมูปิ้งยามเช้าดีไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ
หอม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 
เดินดูก่อนค่ะเดินดูก่อน
ครับ กินกับข้าวเหนียว
อันนี้ก็มีหมา
มีตับด้วยนะ
ร้อนๆ
ล่าก็มีนะ
ไปที่เบาๆตับอ่ะ
ตาก็มีตามีแค่ห้าไม้เนาะตาหมูค่ะ
ตับไก่เหรอคะ ตับหมูอ๋อ
อันนี้คือหมาล่าเนาะ
หมาล่า
อ่าใช่ค่ะอันนี้คือไม่เผ็ด
อ๋อ ครับ
ตับไก่ก็มี
หอมเลย
ไปดึงก่อนเลยไปเดินดูก่อนก็ได้นะคะ
ไปเดินดูเดี๋ยววกมามือพอดี
ค่ะ
เดี๋ยวพวกมา
ประมาณเนาะ
ไกด์ถึงกี่โมงครับเนี่ย
ใครจะประมาณสักเก้าโมงเนาะ
เก้าโมงเนาะมาตั้งแต่กี่โมงล่ะ
เอ่อมาตั้งแต่ตีตี
หกโมง
หกโมงเช้า
บางคนได้ อ่ะใช่หกโมง
โอ
บางคน้ได้ตีห้าก็มา
ครับขอบคุณครับเดี๋ยววกมาใหม่
แต่แม่ค้าคนนี้ชัด
อะโวคาโด
ค่ะ
เออสามโลร้อย
สามโลร้อย
ร้อย
โลละสามสิบห้าเนาะ
อร่อย
ครับ
มีนอ
ก็เท่าที่เห็นจะเป็นชาวไทยใหญ่กับชาวอาข่านะครับ
กล้วยน้ำว้า
โซนเขียงหมู
<laughs> ไข่จิ้นหมู
ครับแล้วก็กล้วย
กล้วยเอาละ นี่ใบอะไรนะคะ
นี่ข้าวเหลือ
ไผ่เหลืองผักเหลืองผักเหลือง
ข้าวเหลือ
ผักเหลิน
ผักงามงามเนาะ
ใช่
ปลูกที่บ้านคะ
ค่ะ
หน่อก็มี หน่อน่ะเยอะเนาะช่วงนี้เนาะผักต่างๆผักท้อง
ครับ ผักท้องถิ่นนะ
ค่ะ
ถิ่นสวัสดีเจ้า ถั่วถั่วหวานนี่ก็ งามๆเลยอ่ะ
ค่ะยี่สิบบาทจ้า
ซาบะซาบะ
แตงผัก
เจ้าอะโวคาโด
ก็ก็เอามาขาย
ผัก
ผักนี่สวยดีเนาะ
เรียนนี่
ผักชี
ผักชีลาวค่ะ
ผักชีลาวสวยดีนะฮะชอบครับ
เจ้า ตู
ครับ ครับ
มีประเทศและพี่ทอดสวยๆเลยอ่ะกินกับหมูย่างอ่ะ
เออเบคอน เอาไหมกองเท่าไหร่ครับเนี่ย
กองยี่สิบบาทค่ะ
กองละยี่สิบผักนี่อร่อยนะ
กินแก้มๆกับข้าวเอาเอากองหนึ่งเจ้า
ได้เลย นะ
เบบี้คอร์สปลูกเองเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอุดหนุนเบบี้คอนนะครับ
ยาก
กินกับ อะไรก็อร่อยผักนี้
กรอบไม่ขมเนาะ
ไม่ขมครับกรอบ
โอเค
เอามาตะกร้าหนึ่งหมดเลย
กินแล้วสดชื่น
โอ้เอามาหนึ่งตะกร้าหมดละ
เฉพาะเฉพาะ baby cos
แสดงมีคนชอบกินเยอะนะ
จะ
ครับ
ส่วนใหญ่กินแต่เนี่ยค่ะที่
กินกับหมูย่างอะไรเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่มีแต่เนี่ยที่ขายดีสุด
ครับ อ๋อใช่เบบี้คอนเป็นผักที่อร่อยมากครับ ขอบคุณครับป่ะ
ข้างหลังก็จะเป็นถั่วถั่วเป็ดถั่วเนี่ยกินกับอันนั้นน่ะโรตีอ่ะ
อ๋อที่ทำไส้โรตีโอ่งๆนะ
ใช่
ถั่วลันเต้า
อ่า
อ๋อถั่วลันเตา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ไงนี่ต้มเรียบร้อยก็มีอยู่ที่
ถั่วลันเต้าอันนี้ถั่วปากอ้าค่ะ
เห็นแล้วอยากกินโรตีโอ่งมากเลยอ่ะ นี่ถั่วปักอ้า
อันนี้เนี่ยเอ่อ
ต้มแล้ว
จ่าตรงเนี้ยต้มออกมาค่ะ
เสียดายเนาะไม่มีโรตี
ใช่ค่ะอันนี้ยังไม่ออกอันนี้ยังไม่ออกนั่นน่ะ
เออ อยากกินโรตีโอ่งเลยอ่ะ
อันนี้ของแห้งแช่ อันนี้ผัดกินอร่อยค่ะ
ผัดกินก็ได้โอ้
ครับ
ผัดกินได้อร่อยค่ะ
โอ้
อันนี้เนี่ยต้องต้มอย่างเดียวค่ะ
ผมไม่ได้พี่
อันนี้เนี่ยถั่วปลาอ้าค่ะ
ถั่วปักอ้า
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณเจ้
เดินดู
ค่
า
ก่อนนะครับ
ะ
ผักกาดแห้ง อาหารใต้อาหารอาขาเยอะ
ดูได้ค่ะทำได้ค่ะ
กินข้าวกับเจ้า
คนไต้เนาะ
ค่ะ
กินข้าว
ข้าวยามเช้านี่ของแห้ง ฟักทอง
ไม่ทำอาหารที่ไหนดี
ยังเห็นแล้วอยากทำอาหารใช่ไหม
ไทยเนาะ อุ้ยผักกาดก็มีนะจ๊ะ
ผลไม้ วางขายผัก สดๆยามเช้า
หน่อไม้น้ำอร่อยนะนี่ไปผัดอ่ะ อยู่ได้กี่วันนะ สองวัน สองวันนี้จะแก่ไหมคะ
ไม่แน่ใจ
เอาไปผัดอะเนาะอร่อยเนาะ มาเท่าไหร่นี่
ยี่สิบ
ขนาดบ้านเฮาขายห้าสิบไปขายเชียงใหม่นี่ห้าสิบแล้วนี่สี่สิบ
โอ้โห ที่ดอยแม่สลองขายยี่สิบ
เอาไปเผื่อได้ผัดน้ำมันหอยกินอร่อยหากินยาก
อ่ะ โอ้สองมัดเลย
มันนิดน้อยเนาะ
ซื้อแล้วต้องทำกินนะ <laughs> อ่ะได้
แกะมาได้น้อยเดี๋ยวผัดให้กิน
นี่
อร่อย
แอบทำใจไม่ไหวต้องซื้อไปทำกินเนาะ
เพราะว่าหน่อไม้น้ำ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะทำตอนไหนนะซื้อไปก่อน
ได้อยู่
ครับ
ของหลายรสอยู่ ไปผัดน้ำมันหอย
อ่ะอุดหนุน
เอาไปเรียกมาแล้วจะเคยเห็นตัวเอ้ย
บุกบุกเดี๋ยวทำให้
他要那个人家不给他，不给他录死个，等下
อืม
บุก
我打给他。
บุกเป็นก้อน
ก็มีนะ เต้าหู้
เต้าหู้
อ่ะ
โอ้ ขอบคุณเจ้า
ครับ ได้แล้ว
ได้แล้วนะจ๊ะ
ข้างในนี่ก็มีขายของเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเดินไปสุดที่ก่อนเนาะเดี๋ยวเข้ามากินน้ำเต้าหู้ข้างใน
ครับ ได้ได้ไป ชอบบรรยากาศมากเลยอ่ะ
他来给你怎样？
โอ
不是，他们搞不赢我们。
้ ข้าวกำเนาะ
啊，好干嘛？
ครับ
อ่าไม่เอาถึงเพศละค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามดูอยู่นะเนี่ย
โอ้ ขอบคุณครับ
มาได้มานานนานเลยซื้อหน่อ
อ๋อ
คุณพี่ดูแล้วด้วยครับ
ไม้น้ำเหมือนกันเลย อร่อย
ขอบคุณมากๆครับ
พริกหน่อน้ำพริกข้าวเหนียว
ทำเรื่องก่อสู่ยูทูบเบอร์
ข้าวเหนียวแล้วก็อันนี้หมูนึ่ง
หมูนึ่ง
หมูนึ่ง
ฮะ หมูใส่เครื่องแล้วก็ไปนึ่ง
จ้า อันนี้ข้าวฟืน ดูข้าวฟาน
ข้าวฟืน
ตัวจริงเสือ
ข้าวขวัญเจ้า สวยหล่อเหมือนกัน
แก่แล้วแก่แล้ว
ไม่แต่ดูในทีวีมันจะอวบๆนี้อยู่แต่ตัวจริง
อ๋อ
อ๋อครับ
ไม่
อยู่ตู้อยู่
อ่ะคนนี้ยังร้อยละ
ตัวนี้ก็คึกคักนะคะน่าจะอร่อยนะ
ข้าวปุ
ครับ
คนลุม
นข้าวปุนร้อนข้าวปุนร้อนแล้วก็กลางวันก็กินอย่างนี้ได้ค่ะ
ข้าวฟืนร้อน อ๋อ
อืม
เขาเรียกอะไรนะคะ
อันข้าวข้าวปุนถั่ว
ข้าวฟืนข้าวฟืนถั่ว
ใช่
ข้าวฟืนถั่ว
เป็นเส้น
เส้นนี่
นี่เขากันใส่เส้นปกติจะกินแบบไม่ใส่เส้น
โอ้คึกคักนะเนี่ย
บรรยากาศยามเช้าครับ
ก๋วยเตี๋ยวทอด เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าเนาะ
เรา
เกี๊ยวซ่า
ไง
อันนี้อะไรสมูซ่าเหรอ
เนี่ยอันนี้ใส่พริกได้ไหมขายดีมาก
ใช่
ของกินนะอันนี้เนี่ยของขายเยอะมากเลยวันเนี้ย
ใช่
หน้าฝนนี่ชาวบ้านมีผักมาขายหลายอย่างเนาะ
ผักท้องถิ่น
รากชูรากชู ผัดใส่ไก่เนาะ
นะ
มะกอก เกี๊ย นี่มะกอกอะคะ มะกอกมะกอกรากชู งามงามเนาะพักคน
你好把热弄，好把俺家把，
นี่ ก็เอาตะกร้ามาใส่ของแบบนี้นะครับ
千万把这。
เออต้องพกมานะ
ใช่ คนนี้น่าจะมีสักอันนะ <laughs> มีอยู่บ้านไม่ได้เอามา
เออมีอยู่บ้านไม่ได้เอามา โอ้ผักหลายอย่างหมอไม้น้ำเยอะมาก
ครับ หน่อไม้น้ำนี้ทำเมนูผัดผัดอร่อยเนาะ
ราคาถูกขนาด
ครับ
ไซโยเต้ ก็อร่อยผัดน้ำมันหอย เผือก โอ้ผักเยอะมากยกไปบ้านเฮาเนาะเบียร์เนาะ ยกไปไว้บ้านเฮาดีกว่า
ยกตลาดไปไว้ที่บ้านเรา
แมน มีผักท้องถิ่นผักกินกับลาบก็มีนะจ๊ะ อืม มุกบุก
ครับบุกทรงเครื่อง
ไปทำอะไรกินอ่ะ เป็นก้อนๆ เอออันนี้ปลาไข่มึงน่ะ ข้าวต้มข้าวต้มมัดสวยมาก
ผักที่นี่สวยนะ
อะไรครับ
ข้าวต้มมัดหมดแล้ว
เอฟ
ต้มมัดหมดแล้วจ้า
ข้าวต้มมันหมดแล้ว
ต่อ
เออ
ขนมข้าวต้ม
ขายดีมากเลยเนาะ
อ้าวเหลือขนมสามเหลี่ยมเอาไหมลูกรส
อ๋อ
อ๋อยังยัง
ลูกแก้วเนี่ยสามเหลี่ยม
เอาอย่างครับ
เจ้า กินแล้วชอบเหลือมุมกว้างตรงนี้
นี่ก็เห็นวิวมุมกว้างของหมู่บ้านนะครับ
โอ้โห
โอ้นู่นนะข้างล่างนู่นเลย
ค่ะ
ครับ
เดินเพลินๆนะ คุยกับว่าช้อปปิ้งแล้วก็มาขายของนะคะชาวอาข่าเนาะ
ครับ
ของของขายเยอะกว่าหน้าหนาวเนาะพี่ทิพย์เนาะ แม่ค้าเยอะขึ้นเนาะ พักสวย
รู้สึกว่าคึกคักกว่าในอดีตนะครับที่เราเคยมาเดินล่าสุด
ๆมาก โอ้ อะไรคะ
กล้วยป่า
กล้วยปลา
กล้วยปลา
เออ
กล้วยปลานะ
ยาวจังเลย
จ้า
เอาทำอะไรกินเนี่ย
อันนี้โต๊ะเก๋
ต้มกิน
ต้มกิน
จ้ากระดูกใส่นี่โต๊ะเก๋อร่อย
อ๋อ ต้นกล้วยปลาครับ
<laughs> ยาวมากเลย
นี่นะ
ขายปลาสดๆมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะจ๊ะระวังรถจ้ะ
มีปลา ปลานิล เขียงหมู โอ้ไข่เป็ดด้วย
มา
มีปลานิลปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่นะเนี่ย
อะไรคะ ปลาดุกก็มีค่ะ
ครับปลาดุกตัวใหญ่
ปลาดุกโลแปดสิบบาท
ครับ
ปลานิลโลเก้าสิบ
ก็น่าจะสุดตรงนี้เนาะ
มีงา
อันนี้มา
แล้ว
งานน้อย
สับปะรด เหมือนน้ำเปรี้ยวเลยอ่ะ ซาบาทหมดน่ะ
<laughs>
อ๋อสี่สิบ
อ๋อ
เสาวรสกินให้ระบายท้องนะ
อ่ะสุดตรงนี้
อันนี้เป็นขายเลยนะแม่นะ
โอ้นี่มัดเป็นถุงขายเลย
เนี่ยข้าวฟูโอน
โอ้ยอันนี้น้ำข้าวโพดน้ำข้าวอ่า
น้ำข้าวโพด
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 ไอ้นี่ไงมีถั่วดินก่อน
จ้าวันนะ มีค่ะ
อาถั่วดินอันนึงโอ้ข้าวต้มถั่วดิน
อ่าค่ะ
ข้าวต้มถั่ว
อร่อย
ข้าวต้มถั่วลิน
ดิน
เท่าไหร่จ๊ะ
น้ำ สิบบาทจ้า
สิบบาท
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทจ้า
ขนมดาวไหมคะ ขนมดาวก็มี
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยขี้ขี้ปลา
อันนี้น้ำพริกจ้า
น้ำพริกขี้ปลาหรือเปล่า
ไม่ได้น้ำพริก
ฮะ
น้ำพริกถั่วเน่า
อ๋อน้ำพริกถั่วเน่า
จ้า
ครับ
ขายดีขายดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขนมดาวก็ได้กินนะจ๊ะมาตลาดนี้นะ
ขนมดาว ขมุนเหลาเนาะ
ขนมดาว
กำมุนหลาว
ขนมวงหอมใจก่ะ
งง
ใจอ่ะ
ใจแล้วอ่ะ
ครับ
เดี๋ยววนไปข้างในตลาดดูนะเจ้า เยอะมากเลยของ
เคียงหมูก็จะมีหมูดำนะครับ
喂，
เนื้อหมูดำสดนะ
我啊，七百啊，电话啦。
โอ้โห ครับ
สดเลย
หมูดำเนาะ
หมูแดงครับ
ครับ
เอาไหม
你干嘛哦？
หากินยากนะนี่
ใช่ ขายทุกเช้าเลยเนาะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เออเออ
ครับขอบคุณครับนี่
สวยๆอ่ะ
สามชั้น
หมูดำ
ครับ
หมูดำเนื้ออร่อยนะ
ครับขอบคุณครับขายดีขายดี <laughs> นะ น้ำเต้าหู้ยามเช้าดีไหมปลาท่องโกครับ
เอาละคนเดียว นี่ซื้อมีนี่น่ากินมาก
คือ ไก่ทอดซื้อมีเนาะ เขาเรียกหมีเลยนะ
เหลืองเนาะ
มีอยู่นานค่ะ
มียูนานมีจีนยูนานครับ
ค่ะมีอยู่นานค่ะ แล้วในส่วนอ่ะ วันนั้นนะเดี๋ยวทอนสิบบาทขอบคุณค่ะ
เป็นสามสิบเนาะมีถุงสิบบาทเองซื้อข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ครับ
ไป ข้าวน้ำพริกก็มีนะ ห่อเท่าไหร่คะ
ห่อละสิบบาทค่ะ
บาทอันนั้น
สิบบาท
พริกมะเขือส้มไปกินกับไก่ไหมพริกหมูส้มก่อนเนาะ เป็นลาบชูก่อน
อ๋อนี่ลาบหมู
อร่อยเหรอ
ลาบหมูลาบชู
เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกัน
ลาบหมูอาคาเนาะ
ใส่นี่ก็ได้ค่ะแม่
กี่บาทครับเนี่ย
เพิ่มอีกเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้สองบาท
ลาบหมูยี่สิบ
สามบาทสามบาท
โอ้ลาบหมูลาบหมู ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ครับ
ได้ละลาบหมู จะเอาหมูเพิ่มหมูปิ้ง
สมา
ฮะ
กลับมา
昨天对象哦，唱的。
แวะมาซื้อ
สอง
我给
หมูปิ้ง
อันร้อนๆมีก่อน
他那天要跟人家说不晓得。
ร้อนๆสุกหรือยังเอ่ย
สุดแล้วค่ะ
สองอันเจ้า
เจ้าข้าวเหนียวเอาไหมคะ
ข้าวเหนียวมีแล้ว
อ๋อค่ะ
ตับเอาเนาะ
อันนั้นหม่าล่า
โอ้เต็มเลย <laughs> ตลาดแตกละถือไป
ขนาดมาซื้ออย่างไรฮะเต็มมือเลย
ซื้อไปซื้อมาเต็มไม้เต็มมือ ครับอ่ะก็เก็บบรรยากาศยามเช้าการเดินตลาดให้ได้รับชมนะครับ
ถ้าทำอาหารนี่
แวะมาดูน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกยามเช้านะครับ สวัสดีครับ กาแฟร้อนก็มี
โอวันตีนก็มีโอวันตีนมีก่อน
โอวัลตินมีไหม โอวัลตินก็มีโอวัลตินดีกว่าเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ยายก็ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
นี่
เตี๋ยวก็เตี๋ยว
ปั้นแป้งเราไปทอดเนาะครับ ปลาท่องโก น้ำเต้าหู้ร้อนๆครับ
น้องจะเอาอะไรดีคะ
เอา โอตีนหนึ่งน้ำเต้าหู้หนึ่งค่ะ
จ้ะ
น้องได้กินไหมคะ
ครับ
ได้สิคะนี่ได้แล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
แม่ขายอะไรคะนี่บะหมี่
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวยูนะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวยูนาน
เตี๋ยวยูนาน
ครับ
นี่จ้ะน้องจ๋า
อ๋อยังอยากกินเส้นๆก็
นี่เธอแค่นี้เธอ
เตี๋ยวจีนยูนานนะครับยามเช้า
ลาบหมู ลาบหมูอะค่ะ
แล้วก็มีลาบหมู
โอ้ไม่ได้กินเมินแล้วว่ะว้าว กินข้าวเนอะแม่
แม่ขายมากี่ปีแล้วครับ
อ่าสามสี่สิบปีละ
สามสี่สิบปี
สองถุงเหรอ
เลี้ยงลูกโตเจ็ดคน
สองถุงเหรอ
โอ้
ลูกเจ็ดคน
อ่าเดี๋ยวนี้
โอ้จบกันหมดแล้วมั้งเนี่ยลูกๆเนาะ
จบหมดแล้วเดี๋ยวนี้มีหลานแหลงละ
ครับ อ๋อมีหลานมีเหลนแล้ว
เจ้าเล่ห์เห็นไหมสลองอ่ะ
โอ
โด้
เจ้าแรกเลย
ขายดี
ครับ
ร้านเลนโลนโตหมดแล้ว
การันตีความอร่อยแน่นอนเนี่ยครับดูใกล้
คนนี้ก็ เอ่อมีคนมาฝึกจันทบุรีก็มาที่ไหนก็มา
ครับ
เดี๋ยวเราก็สอนให้ฟรี
โอ้ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เปรี้ยวหวานเผ็ดใส่เอง
ปรุงรสได้
ครับ
ชิมก่อนต้องปรุงก็เอาแต่กัน
ได้นะครับ
ชิมก่อนปรุงนี่ของกินยามเช้าของเรา
นี่ดูปลาท่องโกปลาท่องโกครับ
อ่าปลาต้องโก
แล้วร้านปลาท่องโกกี่ปีแล้วครับเนี่ย
เออก็ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมก็มาฝึกเยอะเหมือนกัน
เออแล้ว แล้วเออแล้วก็คนที่มาฝึกนี่ข้างซ้ายข้างขวาข้างหลังก็มามากับฝึกกับผม
อ๋อ ครับ อ่ะ อ่ะชิมก๋วยเตี๋ยวยามเช้า
ที่จริงมาปรุงก่อนลำเนอะ
จีนยูนาน
เส้นเล็กๆเลยนะนุ่มๆ ฝนตกตอนเจ้านึกว่าไม่กล้ามามาเนาะพอออกมาเป็นวันอาทิตย์คนเยอะมาก แม่ค้าสู้ขนาด กลมกล่อม หอมงาไทยงาตัวถั่วดิน
那签字签的嘛，
ข้าวกำ กินกับลาบอาข่าเนาะ
签字仔的。
หลับ
ครับ
ให้เข้าด้วยกันค่ะ
อร่อย
หอมขนาด
เยอะคือเยอะคือเนาะ
นี่เย็นไหม
น้ำขนาดไปดิ หอมรากสูหอมสมุนไพรหอมผักเยอะมาก แซ่บมาก อืมกินข้าวด้วยกันเจ้า
ครับนี่แล้วก็ ของหวาน ปลาท่องโกแล้วก็โอวัลติน
โอ้อันนี้ อาข่าเขาเรียกสับเปเปนะ
อืม
สับเปเป
ที่เออที่เขาเออปิ้งอันเนี้ยหมูอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกสับเปเปมันจะไม่เหมือนลาดข้างล่างนะ
อื
ลองชิมดูอ่า
ม
อาข่านี่ขึ้นชื่อเลยอาหารตัวนี้
ครับ กินปลาท่องโกอ่ะกินด้วยกันยามเช้านะครับ
ข้าวเหนียวนุ่มขนาด
อืมร้อนเลย กินข้าวกลับเนาะ
ข้าวนุ่มมากเนาะ
อืม
ข้าวนุ่มนุ่ม
เมื่อวานได้เที่ยวที่สามแยกหรือยัง
ค่ะ
สามแยกไปมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปแล้วครับโหคนเยอะครับ
อ่า คนเยอะคึกคัก
อืม ใครมาตลาดต้องมาแวะอุดหนุนก๋วยเตี๋ยว จีนยูนานแล้วก็ปลาต้องปลาปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ร้านนี้นะคะอร่อย ล้ำขนาด
นั่งนั่งข้างในตัดออกมา